นะครับ ตอนนี้มาดูวอลเล่มั่ง เอาเพลงอะไรอะเพลงที่เธอชอบมีไหม เพลงที่เธอถูกใจที่ดังเราเปิดแล้ว ตอนนี้ บอลมันก็แข่งเสร็จแล้ว มันกำลังไป วุ่นวายกับวอลเล่อยู่ วอลเล่มันกำลังจะชิง เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง ครูก็จะได้พักมาเหมือนกัน จะได้กินถั่วต้มแม่ค้าถั่วต้มเขาสามให้กินเนี่ย ถูกใจจังเลย มีผลดีต่อสุขภาพช่วยพูดขั้นเวลารอความพร้อม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการ ทางผอ.มั่งทางสำนักงานเขตมั่ง ทำหน้าที่พิธีการ มอบถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลมันโชว์ความฟิตวิดพื้นอีกเมื่อวานมันชนะ รอบรองชนะเลิศ จุดทอดตาข้าม ตาข้ามมันก็วิ่งแก้บนรอบสนามตอนนี้มัน ซิทอัพโอ้โห กระดาษกรรมการปลิวหมดแล้ว นี่แหละแฟ้มเก็บไปทำผลงานเนี่ยพวกนี้หลักฐานอย่างดี เมคไม่ได้ด้วย เวลาเขาไปประเมิน ผลงานเนี่ยมันจัดกีฬา เอกสารแข่งขันนี่แหละสำคัญเลยครับ เป็นหลักฐานอย่างดีมีลายลักษณ์อักษร